สวัสดีค่ะ พบกับแม่นุ้ยแล้วก็น้องชานนท์นะคะ กับในช่อง Chanon Channel วันนี้แม่นุ้ยกับน้องชานนท์นะคะ มีภารกิจ ที่จะไปซื้อแก้วนะคะสำหรับใส่พุดดิ้งไปแจกให้น้องๆ แล้วก็ เดี๋ยวอาจมี ของแจกให้สำหรับ แฟนๆที่ติดตามเนาะ ในช่อง Chanon Channel นะคะ ค่ะเดี๋ยววันที่ 28 นี้เดี๋ยว แม่นุ้ยจะลองทำ พุดดิ้งกัน แต่ตอนนี้เราไปหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ไป หาอุปกรณ์กันครับ
หากไม่อยากพลาดความสนุกกับช่อง Chanon Channel อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แบบไหนว่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง
เนี่ยเต็ง
มันเป็นถ้วยไอติม ถ้วยไอติมแบบนี้มีฝาไหมคะ
อันนี้ไม่มีฝาครับ
แบบนี้ อันนี้ถ้วยขนาด3 ออนซ์ อันนี้3 ออนซ์ อันนี้กี่ออนซ์คะเนี่ย นี่ก็5 ออนซ์นะ5 ออนซ์ 5 ออนซ์ 5 ออนซ์อันนี้เป็นถ้วยอย่างนี้ มีหลายแบบเลยเนาะ อันนี้ นี่6 ออนซ์ นี่6 ออนซ์เหมือนกัน เป็นแพงกว่า
เห็นไหมได้แล้วถ้วยใส่พุดดิ้งเรียบร้อยแล้ว ตอนสำหรับทำพุดดิ้งนะคะ ในวันที่ 27 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ พุดดิ้งแจกกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นพุดดิ้งหรือเต้าหวยมะพร้าวนะ เต้าหวยมะพร้าวนมสดนะคะ เดี๋ยวแม่นุ้ยจะทำแจกนะคะ สำหรับใครที่อยู่ไกลๆ แล้วก็เป็นแฟนคลับของช่อง Chanon Channel นะคะ เดี๋ยวแม่นุ้ยจะมี แม่นุ้ยมีวิธีทำพุดดิ้งนะคะ แล้วก็ มีแจกเหมือนกันสำหรับคนที่ อยากลองไปทำนะคะ พุดดิ้งหรือว่าเต้าหวย นมสดหรือเต้าหวยมะพร้าวอ่อน แสนอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวแม่นุ้ยจะแพ็ค เป็นผงนะคะ แพ็คเป็นผง ใส่ ซองนี้ละกัน ใส่ซองนี้นะคะ แล้วก็จะจดสูตรพุดดิ้งหรือว่ามะพร้าวเต้าหวยนมสด เต้าหู้นมสดมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็จะเซต ผง สำหรับทำแล้วก็วิธีทำลงไปให้แจกสำหรับ ผู้ที่ติดตามในช่อง Chanon Channel นะคะ โอเค แล้วกติกาก็มีอยู่ว่า จะต้อง กดติดตาม กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย ว่า อยากทำพุดดิ้ง หรือว่าอยากทำ เต้าหู้มะพร้าวนมสด คิดว่าอยากทำอันไหน ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่า อยากทำ พุดดิ้งนมสด หรือว่าเต้าหวยมะพร้าวนมสดนะคะ โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ รับ สูตรพุดดิ้งพร้อมผงในวิธีทำนะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ